เดือน 5 เดือน 6 ไปเนาะค่ะเนาะ มันสิขาวซ้อนล่นเนาะค่ะเนาะ เป็นน้ำจ้าเนาะจ้ะ น้ำจ้าขาวๆ ก็บ่มันเด้อค่ะ บาดนี้บ่แซ่บเด้อค่ะ บาดนี้ ตอนนี้นี่กำลังแซ่บค่ะ มาค่ะ มา เพื่อนๆ มากินครั้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะจ้ะ ครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายแล้ว อีปูเนาะค่ะ ต่อไปก็สิขาวแล้ว บ่มีมันแล้วค่ะ ก็สิบ่ได้กินแล้วค่ะ ก็ต้องปีหน้าพู้นล่ะค่ะ ค่อยกินใหม่เนาะจ้ะ อย่างนี้ก็สิสิ้นสุดเท่านี้ล่ะค่ะ มันปูเนาะค่ะเนาะ ผู้เพิ่นฉลาดเพิ่นก็เอามาตำไว้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นไปไต่มา เพิ่นก็มาตำเอาะไว้เนาะค่ะเนาะ ใส่ห้องฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะจ้ะ ถ้ากินยามแล้งเนาะค่ะเนาะจ้ะ ถ้าผู้เพิ่นไปหาได้เด้อค่ะ ยายไปหาบ่ได้เนาะค่ะเนาะจ้ะ ว่ายายไปไต่คืนเดียวเนาะค่ะเนาะ ได้คืนเดียวได้ลาบอยู่นี่ค่ะ ไปไต่คืนเดียว พี่น้องเอามาให้แหน่ ตื่มกันเนาะค่ะเนาะ ก็ได้เอาะกินได้ลาบกินอยู่นี่ค่ะ ถ้ามื้อแลงก็สิให้ลาวไปไต่อยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ หาเทื่อมันได้ เอามาไว้เนาะค่ะเนาะ สิตำใส่ตู้เย็นไว้เนี่ยค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ ถ้ากินเนาะค่ะเนาะ ยามแลงนะค่ะ ให้ลาวไปอยู่ดอก มื้อแลงจักสิได้บ่ได้ดอกว่า ไปไต่เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ยายผายไปบ่ได้ดอกค่ะ ไปบ่ได้ ไปหากินนำเพิ่นบ่ได้ดอกค่ะ ลงท่งบ่ได้ค่ะ ย่างบ่ได้ ย่างบ่ไหว ไปไฮ่นาไฮ่เดียวก็สิตายแล้วพี่น้อง ไปไฮ่นาไฮ่เดียวก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะจ้ะ ข้ามไฮ่นาไฮ่สองก็บ่ได้พี่น้อง <laughs> ขี้ฮ้ายบ่ค่ะ ขี้ฮ้ายบ่ ยายผายขี้ฮ้าย ขี้ฮ้ายค่ะ ขามันบ่พาไป ขามันเป็นขาลอย ขาบ่มีแรงเนาะค่ะเนาะ ขาบ่มีแรงเลยแหม เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงไปเลยแหมค่ะ จะไปหาหมออีกอยู่ดอก พี่น้อง เพราะว่ามันเกินกล้ามเนื้ออันบ่แรงเนาะค่ะเนาะจ้ะ บ่มีแรงเลยสิย่างค่ะ ย่างบ่ไหว ย่างแหน่นิดหน่อยก็เมื่อยค่ะ เมื่อย มีแต่เมื่อย เพราะว่าขามันบ่มีแรงเนาะค่ะเนาะจ้ะ บ่มีแรงมันก็เลยไปบ่ไหวเนาะค่ะเนาะจ้ะ ขอบคุณนะคะเด้อ 23 คนชมค่ะ ขอบคุณค่ะ 28 คนชมค่ะ เข้ามาค่ะ เข้ามาค่ะ เข้ามา โทรศัพท์มืดเนาะค่ะเนาะ มืดโทรศัพท์บ่แจ้งค่ะ เพื่อนๆ ฮ้อนมากก็มืดตึ๊บเนาะค่ะเนาะจ้ะ ว่าแต่ฮ้อน อากาศร้อนๆ ก็ฮ้อนมืดตึ๊บเข้าโลดเนาะค่ะเนาะจ้ะ เนี่ย บ่เห็นฮอดเพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะจ้ะ เบิ่ง โอ้ย นี่แหละค่ะ กลางวันไลฟ์สดบ่ได้ดอกต่อไปเนาะค่ะเนาะ คือว่ามันฮ้อน ฮ้อนแฮงค่ะ ไลฟ์สดบ่ได้เลยค่ะ ต่อไปก็สิบ่ได้ไลฟ์ดอกค่ะ ยามนี้เนาะค่ะเนาะจ้ะ เพราะมันฮ้อน ฮอดเดือน 5 มาไลฟ์บ่ได้แน่นอนเนาะค่ะเนาะ สิบอกกับเพื่อนๆ ยามเว็นนี่บ่ได้ดอกค่ะ มันฮ้อนแฮงนะ โทรศัพท์มันฮ้อน มันก็เลยมืดเนาะค่ะเนาะจ้ะ ถ้าเครื่องฮ้อนแล้วก็ปรับไปในอัน ปรับอัตโนมัติของมันเองเนาะค่ะเนาะจ้ะ มันก็สิฮ้อนแล้วก็มืดครึ้มเนาะค่ะเนาะจ้ะ บ่เห็นหุงกัน บ่เห็นหน้าเพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ก็บ่เห็นหน้ายายผายเนาะค่ะเนาะจ้ะ ขอบคุณนะคะเด้อจ้ะ 21 คนชมค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ยังเข้ามาชมให้อยู่เนาะค่ะเนาะ บ่เห็นหุงเนาะค่ะเนาะ มืดตึ๊บค่ะ <laughs> เห็นบ่ค่ะ เห็นหน้ายายผายบ่นี่ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ กินข้าวก็แซ่บคักพี่น้อง คาบใดก็สิบ่แซ่บ แต่พัดป่วยมานี่เนาะค่ะเนาะจ้ะ แซ่บทุกคาบพี่น้องเอ้ย ยายน้ำเกลือซะแล้วเฮ็ดจั่งใดบาด สิเอาลงบ่บาดนี้อ้วน <laughs> อ่อนซ้อนอยู่ล่ะบาดนี้ยายผาย อ้วนคักบาดนี้ล่ะพี่น้อง เอ้ย บ่อยากเว้าเลยบาดนี้ คันอ้วนมา ไปก็ยากอีก หนักอีกต่างหากค่ะ คันสิบ่กินข้าวมันก็หิวค่ะ ก็ต้องได้กินคือเก่าค่ะ ก็ต้องกินเนาะค่ะ นอกจากบ่กินมันหิวแม่นบ่ค่ะ มันก็เมื่อยเหมือนกัน คันเฮากินอิ่มๆก็บ่เมื่อยเด้ค่ะ กินอิ่มๆเต็มท้องไว้ก็บ่ได้เมื่อยเนาะค่ะเนาะจ้ะ คันท้องบ่เต็มเนี่ยเมื่อยค่ะ เมื่อยหิวค่ะ หิวค่ะ หิว ก็ต้องให้มันเต็มไว้เนาะค่ะเนาะจ้ะ เต็มไว้ แต่มันก็อ้วนติล่ะบาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดจั่งใดค่ะ ยายผายสิลดลงได้เนาะค่ะเนาะจ้ะ เพื่อนๆ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ 32 คนชมค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขนาดที่บ่เห็นหุงก็ยังเข้ามาอยู่เนาะค่ะ เพื่อนๆเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้คำผาย มักมวนเนาะค่ะเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ โทรศัพท์ฮ้อนค่ะเพื่อนๆ ก็สิขอลาเพื่อนๆลงก่อนเด้อค่ะเด้อจ้ะ ไลฟ์หน้าก็ค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ให้โทรศัพท์เย็นก่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะเพื่อนๆ สำหรับไลฟ์นี้ยายผายก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่าน ทุกช่องหลายๆเด้อค่ะเด้อ ทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจคำผาย มักมวนเนาะค่ะเนาะจ้ะ ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้คำผายในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะจ้ะ ขอบพระคุณค่ะ ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ขอลาเพื่อนๆลงก่อนสักก่อนเด้อค่ะเด้อ สำหรับไลฟ์นี้ค่ะ ไลฟ์หน้าค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะจ้ะ สำหรับไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ มันฮ้อนเนาะ